ครับผม Dpromp Solar Cell นะครับ วันนี้มาทดสอบการทำงานของปั๊ม DC Brushless นะครับ ขนาด หกร้อย วัตต์นะครับ เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ สามร้อย วัตต์นะครับ จำนวน สองแผงนะครับ ตอนนี้ต่อ สองแผงนี้ใช่ไหมสามร้อย วัตต์นะครับ ก็ ตัวนี้หย่อนบ่อลึก สามสิบสอง เมตรนะครับ แปดท่อนนะครับ เป็น DC Brushless ยี่ห้อ HANDURO นะครับ ซึ่ง เราเป็นผู้ นำเข้านะครับ แล้วก็ออกออกแบบร่วมกันกับบริษัท HANDURO นะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท Dpromp กรุ๊ปจำกัดเพียงเจ้าเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ ให้เหมาะกับ บ่อน้ำของบ้านเรานะครับ ตัวนี้ เฮดสูงสุดได้ สี่สิบสอง เมตรนะครับ ขนาดน้ำอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ลิตร ถึง ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราการไหลค่อนข้างดีนะครับ ดู การไหลของน้ำนะครับ อันนี้สูบน้ำลงบ่อนะครับ นะครับ ดูการไหลของน้ำอันนี้ใช้แผงสองแผงนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ ท่อ หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ รับรองนะครับ น้ำไหลสะใจนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ Dpromp Solar Cell นะครับ เบอร์โทร แล้วก็เพจอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ครับผม อันนี้ก็นำเสนอเป็นทางเลือกให้กับให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนหรือแบบไหนนะครับ Dpromp Solar Cell มีทุกทุกอย่างนะครับ ราคาเป็นกันเอง ราคาคุณธรรมนะครับ นะครับ ก็ นำเสนอไว้เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ